สมัยก่อนลานแร่ดีบุกอุดมสมบูรณ์มากในแถบนี้ รัฐจึงมีนโยบายสนับสนุนให้ชาวจีนเข้ามาทำอาชีพทำเหมืองร่อนแร่ แถบชายฝั่งตะวันตก ตั้งแต่จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต กิจการเหมืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นมามาก ทั้งคนไทยและคนจีน ได้เข้ามาตั้งรกรากมากขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นชุมชน เป็นตำบลท้ายเหมือง จนไปกิ่งอำเภอ และเมื่อถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ได้เปลี่ยนเป็นอำเภอท้ายเหมืองในปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ท้ายเหมืองก็ยังคงเป็นเมืองเล็กๆ สิ่งแวดล้อมที่นี่ยังคงสวยงาม มีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่ยังคงสมบูรณ์อยู่มาก ซึ่งนับเป็นจุดแข็งของเมืองท้ายเหมือง จากจุดแข็งที่มีนี้ ทำให้ท้ายเหมืองมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วย เพื่อช่วยให้การท่องเที่ยวไม่กระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งช่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติไม่ให้เสื่อมโทรม และช่วยกระจายรายได้ ที่สำคัญคือให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา ให้ประโยชน์กลับสู่ท้องถิ่น เพื่อให้ชุมชนเจ้าของพื้นที่มีความยั่งยืน การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นที่นิยมมากขึ้น นักท่องเที่ยวต้องการท่องเที่ยวและได้ความรู้ไปพร้อมๆกัน ท้ายเมืองมีความพร้อม มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายประเภท มีประวัติศาสตร์ การค้า วัฒนธรรม เกษตรกรรม สิ่งแวดล้อม ธรรมชาติ ทะเล ภูเขา และตั้งอยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวหลัก ท้ายเหมืองตั้งอยู่ระหว่างสนามบินภูเก็ต และเขาหลัก ที่เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้วยตำแหน่งที่ตั้งของท้ายเหมืองเอง จึงสามารถส่งเสริมให้เป็นศูนย์บริการเพื่อรองรับการท่องเที่ยว และเป็นจุดแวะพักระหว่างทางที่เป็นที่นิยมได้ในอนาคต ท้ายเหมืองจึงเป็นพื้นที่ทางเลือกใหม่ให้กับการท่องเที่ยวของประเทศได้ เป็นโอกาสที่จะผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์และพัฒนาให้เกิดขึ้นไปพร้อมกัน จากทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาสังคม และชาวพังงา ชาวพังงาเองได้เสนอแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าท้ายเหมืองไว้ ให้เป็นศูนย์กลางการค้าและบริการระดับอำเภอ รวมถึงส่งเสริมให้เกิดการพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวใหม่ๆ จากฐานวัฒนธรรมเดิมที่มีอยู่ และมองเห็นความเป็นไปได้ ที่ท้ายเหมืองจะเป็นศูนย์บริการที่เชื่อมโยงแหล่งต่างๆ ในภาคท่องเที่ยวได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ท่าเรือทับละมุ ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์อันเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือพังงา พัฒนาให้รองรับการท่องเที่ยวระดับโลก มีพื้นที่อำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว มีร้านค้า ร้านอาหาร ซึ่งจะช่วยยืดระยะเวลาการอยู่ในพื้นที่ให้นานขึ้นได้ แน่นอนว่าเมื่อท้ายเหมืองมีการพัฒนา นอกจากจะส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ ยังจะช่วยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นได้อีกมาก ท้ายเหมืองสามารถเป็นตัวอย่างการพัฒนาการท่องเที่ยว ที่ยังคงรักษามรดกของท้องถิ่น ส่งเสริมคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจท้องถิ่น ซึ่งคือการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเรา